รีวิว Oppo Reno7z ตัวล่าสุดจากทาง Oppo
You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Oppo Reno7z 5G นะครับ เป็นตัวล่าสุดจากทาง Oppo เนาะตัวเครื่องนะครับได้รับการพัฒนามาจากตัว Oppo Reno หก ห้า จี นะครับ ดีไซน์จะเป็นแบบเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีความบางเพียง เจ็ดจุดสี่เก้า มิลลิเมตร น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่มีตัวเครื่องที่บางแล้วก็น้ำหนักเบามากเนาะ โดยตัวกล้องนะครับของทาง Oppo รุ่นนี้นะครับให้ขนาดตัวกล้องมาค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นกล้องแบบ สาม เลนส์นะครับ โดยกล้องหลังจะประกอบไปด้วยเลนส์หลักนะครับ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นเลนส์วัดตื้นลึกนะครับ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวที่สามนะครับจะเป็นเลนส์ macro นะครับให้มาอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่นะครับให้ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ โดยตัวเครื่องของทาง Oppo นะครับได้ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับจากเจ้าตัว Oppo Reno หก ห้า จี นะครับ ดีไซน์นะครับความบางนะครับความสวยงามค่อนข้างดีเลยเนาะ ขนาดหน้าจอที่ให้มานะครับ หกจุดสี่สาม นิ้วเป็นจอ AMOLED ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ ความสว่างของหน้าจออยู่ที่ หกร้อย nit นะครับ แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับของตัวเครื่องนะครับ เจ้าตัว Oppo Reno เจ็ด Z นะครับ หรือต่างประเทศจะเรียกว่าเจ้าตัว Oppo A เก้าสิบหก ห้า จี นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับชิปเซตตัวใหม่นะครับ จากทางค่าย Qualcomm Snapdragon นะครับ ตัวนี้ใช้ชิปเป็นแบบขนาด หก นาโนเมตรนะครับ Snapdragon หกเก้าห้า นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางค่าย Snapdragon เนาะ สถาปัตยกรรม หก นาโนเมตรนะครับ แล้วก็มี แปด core ด้วยกันเนาะ มี core แรงนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แรมที่ให้มา แปด กิกะไบต์ เพิ่มได้อีก ห้า กิกะไบต์นะครับ แล้วก็มีตัว ROM นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก โดยตัวเครื่องนะครับ ประสิทธิภาพที่ได้ค่อนข้างถือว่าดีนะครับ ในระดับที่ดีถึงดีมากนะครับ โดยสเปคฟังก์ชันต่างๆ สามารถหาข้อมูลได้เพิ่มเติมจากเว็บไซต์นะครับของ Qualcomm เนาะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปข้อดีของชิปเซตตัวนี้กันนะครับ โดยชิปเซตตัวใหม่นะครับ ขนาดการผลิตค่อนข้างเล็กนะครับ ทำให้ประหยัดพลังงานนะครับ จะได้ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ อย่างเช่นตัว ซี พี ยู นะครับ ความเร็ว สองจุดสอง จะมี core แรงนะครับ สองจุดสอง อยู่ สอง core ด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัว จี พี ยู นะครับที่ได้มาจะเป็น จี พี ยู ตัวใหม่นะครับ ตัวเดียวกับ Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ เนาะ เป็น Adreno หกหนึ่งเก้า นะครับ ความเร็วแรงอันนี้การันตีได้ครับว่าสามารถเล่นเกมอย่างพวก อาร์ วี พับ จี หรือว่าเป็นเกมตลาด อันนี้คือเล่นได้สบายลื่นๆครับ มาดูประสิทธิภาพนะครับในการ test ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ AnTuTu เก้า เนาะ คะแนนอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน กว่าคะแนนนะครับ แล้วก็ Geekbench ห้า นะครับ Single Core อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ Multi Core อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้ ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าเร็วแรงนะครับ และเมื่อเทียบประสิทธิภาพนะครับกับชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นะครับที่มีอยู่ใน Reno ห้า ห้า จี ที่ผ่านมา ตัว Snapdragon หกเก้าห้า นะครับก็ยังสามารถทำคะแนนเอาชนะไปได้นะครับ และเมื่อเทียบกับตัว Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับที่อยู่ใน Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง นะครับตัว Snapdragon หกเก้าห้า ตัวใหม่นะครับก็ยังมีคะแนนเฉือนเอาชนะไปได้นะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นชิปตัวใหม่นะครับที่มีความเร็วแรงนะครับในซีรีส์ หกร้อย ที่เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ เมื่อเทียบประสิทธิภาพนะครับกับ MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ นะครับที่อยู่ใน vivo วี ยี่สิบสาม อี นะครับก็ยังสามารถทำคะแนนทิ้งห่างไปได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ถือเป็นชิปตัวแรงที่น่าสนใจนะครับส่วนเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง Oppo Reno หก Z นะครับที่ใช้ชิป Dimensity แปดร้อย ยู นะครับโดยรวมก็ยังมีคะแนนสูงกว่าถึง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นชิปซีรีส์ หกร้อย นะครับที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเนาะเมื่อเทียบกับฝั่ง Dimensity หรือฝั่ง Snapdragon ของตัวรุ่นก่อนหน้านะครับอาจจะอานิสงส์ของการผลิตนะครับที่อยู่ขนาดเล็กนะครับ หก นาโนเมตรด้วยกันเนาะแล้วก็มีคอแรง สองจุดสอง ถึง สอง คอมาพร้อมกันนะครับก็จะพิเศษกว่ารุ่นก่อนหน้าที่ค่อนข้างเยอะนะครับในซีรีส์ เจ็ดร้อย ปกติถ้าของใน Snapdragon นะครับก็จะมีคอแรงอยู่แค่คอเดียวนะครับวิ่งอยู่ สองจุดสี่ วิ่งอยู่ สองจุดสาม วิ่งอยู่ สองจุดสอง ตัวนี้จะพิเศษนิดนึงก็คือตัวคอแรง สองจุดสอง เขามี สอง คอด้วยกันนะครับสำหรับในส่วนแบตเตอรี่ของเจ้าตัว Oppo Reno เจ็ด Z ห้า จี นะครับก็ได้ถูกอัปเกรดมานะครับให้ใหญ่ถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับซึ่งจะมากกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง สองร้อย มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับและยังให้ระบบชาร์จเร็วมามากกว่าเดิมนะครับอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับชาร์จเต็มใน หกสิบสาม นาทีด้วยกันนะครับและในตัว Oppo Reno เจ็ด Z ห้า จี นะครับก็ยังใช้ Color โอ เอส ตัวใหม่นะครับเป็น New Color โอ เอส สิบสอง นะครับบนพื้นฐาน Android สิบสอง นะครับซึ่งมีความเร็วแรงนะครับมากกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเดี๋ยวถ้าทางทีมงานเราได้เครื่องจริงเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test นะครับว่ามันเร็วแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ Oppo เขาเคลมไว้ไหมนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับกับเจ้าตัว Oppo Reno เจ็ด Z ห้า จี ตัวใหม่นะครับในส่วนของวันเปิดตัวนะครับรวมถึงราคานะครับอาจจะต้องรอติดตามจากทาง Oppo ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับแต่ทางทีมงานเรานะครับได้มีการประมาณราคามาไว้แล้วนะครับก็คือราคาน่าจะขายอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะอาจจะเปิดตัวไม่สูงนะครับมากเหมือนรุ่นก่อนหน้าที่ผ่านมานะครับแต่โดยรวมราคาน่าจะประมาณนี้นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่เปิดตัว Oppo Reno ห้า ห้า จี นะครับรวมถึง Reno หก Z นะครับที่ผ่านมาเนาะแล้วเพื่อนๆคิดว่า Oppo ประเทศไทยควรเปิดราคามาเท่าไหร่ดีครับอันนี้ก็ฝาก comment ไว้ทางด้านล่างนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ